คลิปต่อไปนะครับ เป็นคลิปที่แปดนะ น่าจะใช่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด
พี่หน่อไม้นี่
กับ S
พี่
อ้อพอเพียงครับ
เอาไหมหน่อไม้นี่
ทำไมอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ดำมาบอกว่ามีดอกไม้นะครับ ไปดูหน่อย
หน่อไม้หน่อไม้
น้ำอ๋อไอ้บงหวานเหรอ
ไม่รู้บงหวานบง
โอ้ยหน่อเบ้อเริ่มเลยนะครับ นี่
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันก็จะโยมานี่อีก
นี่นะครับ นี่นี่มีหลายหน่อนะครับ เดี๋ยวให้ดำ
ไม่ใช่
ขุดนะครับ
ไม่ใช่ขโมยนะครับเอาเลยครับ
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับ แถวนี้ก็ พี่น้องกันนะครับ นี่นะครับโอ้หน่อเบ้อเริ่มเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้แปลง วันนี้แปลงผักเราจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็คอยดูนะครับ ไอ้ดำมาพาออกนอกเรื่องอีกแล้วนะครับ มาขุดหน่อไม้ครับ โอ้โหขาวจั๊วเลยครับ โอ้ เนี่ยต้นนี้ออกที่ดำดำดำต้นนี้ออกดิมันบังกล้องเออนั่นน่ะ เออบางซีนมันบางซีนเข้าใจ อืม นะครับตอนนี้ก็ ดำกำลัง เก็บหน่อไม้นะครับ เนี่ยครับอยู่กับธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้นะครับผม นะครับ แหม นี่นะครับหน่อที่สองนะครับ นี่ครับ ขาวจั่วเลยครับ เอาจะเข้าไปไหนน่ะ เนี่ยดูความบ้าของเขาครับดูเลยครับ ไม่ใช่ผมแกล้งว่านะบ้าจริงนะครับไอ้ดำเนี่ย ดูเดี๋ยวบุกเข้าไป เข้าไป เข้าไปในหนามนะครับ นะครับอย่าถือสาคำพูดนะครับผมคุยได้กันครับ เป็นผมผมยังไม่กล้าบุกนะครับเพราะผมยังไม่ไม่ไม่ชินสถานที่นะครับก็เนี่ยเป็นวิถี บ้านๆนะครับที่น้องเขาเคยทำเคยอยู่เคยเป็นนะครับ แต่ผมไม่รู้จักแล้วครับหน่อไม้แบบไหนกินแบบไหนใช้แบบไหนนะ นี่นะครับ นี่โอ้โหดูครับ นี่ครับสามหน่อแล้วครับสามหน่อแล้วครับ
โอ้สามหน่อก็พอละ <laughs> กินห้าบ้านก็ยังไม่หมด
<laughs> ไหนไหนไหนหันหลังหน่อยดิหันหลังหน่อยดิหันหลังหน่อยดิหันหลังดิ
อะไร หันหลังทำไม
เออหันหลังดิ ยืนเฉยๆ นี่นะครับดูแหมใส่เสื้อคนไม่สำคัญ มันจะสำคัญยังไงครับก็ทำตัวเองไม่ให้ไม่ให้มันสำคัญ
อะไร
<laughs> ก็ว่าไปนะครับแย่น้องแย่น้องเล่นไปเรื่อยครับ เดี๋ยวดำก็ไปจัดการนะครับนั่นนะครับหน่อไม้เดี๋ยวไว้ไว้ทำ ทานกันอีกทีนะครับ ทำกินแล้วกันแหมผมพูดทานแล้วผมก็บ้านๆนะ ไอ้สองตัวนี้ก็มา เนี่ยเนี่ยแถวนี้ครับเดี๋ยวโดนจอบไปร้องกิ่ง อย่าอย่าอิจฉาผมนะครับเพราะผมอยู่กับธรรมชาติ เข้ามาเด้อหัวหลุดเด้อนะ
สับสับแล้วต้มจ้ำเจียวไหมพี่
ฮะ
เอาไหม
ต้มไหน
ต้มจ้ำเจียว
เออทำดิ กินอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปทำก่อน
โอเค แล้วนึ่งข้าวเหนียวยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะนึ่งยังไม่นึ่งเลย
เอาเอาแบบว่าที่กินได้นะไม่ใช่ไม่ใช่นึ่งกันหม้อทะลุนะ เอฟ ซีครับรู้ไหมครับว่าดำทำหม้อนึ่งไหม้ไปกี่ใบแล้วครับ
โอ้ผม
ขึ้นไปนึ่งเสร็จปั๊บ
อะไร
ระหว่างที่รอครับไปไหนไหมครับนอนครับ ตื่นมาทีไหม้ครับ นะครับวันนี้วันนี้เผาดำเลยครับผม
โอ้ย
ก็เนี่ยระหว่างที่ไปทำหน่อไม้นั้นดำก็ นึ่งข้าวเหนียวไปด้วยเลย เดี๋ยวมันจะได้โอเค ไปแล้วนะครับดำไปแล้วครับอยู่ใกล้ๆผมไม่ได้ครับ รู้สึกว่าแปลงที่สองนี่จะยาวหน่อยนะครับ <laughs> ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยครับ ว้าวโอ้ขออภัย โอ้โหไม่ทันโยนหินไปไม่ทันดูไก่ครับเกือบโดนหัวไก่ตาย แต่ดำเขาโอเคนะครับเขาถึงเขาจะเป็นคนใจร้อนแต่ว่า ก็ ให้ความเป็นห่วงเป็นใยผมตลอดนะครับกินข้าวหุงข้าวอะไรก็จะเรียก จะหาตลอดนะครับ ก็ก็ก็ดีโอเคอยู่ครับ เจอหินอีกแล้ว ทำไมหินเยอะจัง เดี๋ยวแปลงผักของเราจะเป็นแปลงผักที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ครับเนี่ยพอทำ อ่าล็อกที่อ่า พอทำร่องที่สองมันก็จะ เหนื่อยเยอะขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่า ดินมันเกินเยอะครับก็ต้องขุดออกมา ใส่ล็อกแรกนะครับเพื่อให้มัน balance นะครับ ครับ ก็ขอพักหน่อยนะครับ ก็จะพาดูบรรยากาศ นะครับ กับเนี่ยครับ อ๋อไก่ไก่ครับไก่ไก่ ครับ นะครับมาเป็นฝูงนะครับ ไก่ป่านะครับนี่นี่ต้องนี่ต้องเรียกว่าไก่ป่านะครับเพราะมันอยู่ในป่า <laughs> นะครับก็ต้นพันธุ์ ตัวแรกแม่คำใส แม่คำใสก็ เอามาเลี้ยงนะครับพอเห็นว่ายืนเปียกฝนสั่นงอกๆอยู่แกก็กลับจับมาเลี้ยงนะครับแล้วตอน หลังมาก็เห็นแม่เล่าให้ฟังว่า ไปผสมพันธุ์กับไก่บ้านนะครับก็เลยได้เป็นไก่แบบนี้นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับตอนนี้ ก็แปดโมงครึ่งแล้วนะครับแดดยังไม่ออกนะครับยังขมุกขมัวด้วยเมฆนะครับผม นะเราก็ไปดูท้องฟ้ากันครับ บ้านแม่คำใสก็จะมีเสาอยู่สองต้นนะครับเป็นเสา เป็นเสาสัญญาณนะครับผมมีอยู่สองต้นนะครับ นะฮะนี่นะครับนะฮะ นะครับไปดูบนฟ้าแล้วนะครับก็ลงมาข้างล่างนะครับ <laughs> นะครับ ก็เป็นนี้ครับบรรยากาศ เถียงนาน้อยของชิดปากไปนะครับผมนะ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับผม ไปชมคลิปต่อไปเลยครับ ไปกันนะครับ